ชิดเกิน
ชิดเกิน
พร้อมนะคะแม่แม่ ไปเลยไหม
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะอ่าพร้อมแล้วบอกนะ เอาเลยเนาะ อ่ะอยากให้พูดถึงงานแถลงข่าววันนี้เลยค่ะรู้สึกไงบ้าง
ครับ
ครับก็งานแถลงข่าววันนี้ก็คือคักครับ แล้วก็เหมือ่นได้เป็นการอัปเดตแบบว่า
ใช ถู ก
plan ที่กำลังจะเกิดขึ้นในงาน
อ่า
centralworld ครั้งนี้ครับ ในงานเขาดาวน์ปีนี้ครับผม
ใช่เลยครับ ครับผมตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ใช่ตื่นตาตื่นใจมาก
ตื่นเต้นมาก
เขาจัดทั้ง panoramic
เอ
เอ
จอ
อ
อ
ต่างๆ แสงสีเสียง
มีพลุ
เออ
ป๊อปมาดป๊อปมาดว่า
ด้วย
มีป๊อปมาด้วย
เออเออของเล่นของเล่น่
ใช
ปีที่แล้วเราได้มาดูแล้วคิดว่าปีนี้มันจะอลังการกว่าปีที่แล้วไหม
สุดๆเนาะ
ก็ต้องอยู่แล้วเนาะ
เออนี่ว่าแบบว่า
จริง ๆ
อลังการมาก
เหมือนแบบว่าเขาแบบตั้งแต่พูดขนาดจอหรือ line up อย่างเงี้ยรู้สึกว่าอลังการกว่าปีที่แล้วแน่ๆ แล้วก็มั่นใจว่ามันจะสนุกแน่ๆครับ
ใช่ใช่
คิดว่างานปีนี้กับทีมเราเองอะไรว้าวกว่ากันครับปีนี้
แต่ละ คือ ต้องให้เขาจริงๆ
อ่ะอ่ะ
เอ
อ่า
centralworld อะ
อ
ยังเรายังเป็นแบบตัวลูกตัวน้อยๆอยู่
ดีดีดี อ่า
เออเออเออ
ใช่ครับผม
ฝากด้วยครับ
คิดว่าปีนี้มันจะแน่นกว่าปีที่แล้วไหมเพราะปีที่แล้วคือแบบที่สุดแล้วปีนี้เขามีแบบลักดออะไรมาเยอะแยะมากมาย
อ๋อ ถ้าดูจากกิจกรรมแบบ line up นี่น่าจะแบบแน่นอ่ะผมว่าเผื่อๆที่ไม่พอด้วยเออ
แน่นใช่
เออ
คนน่าจะมากันเยอะมากครับเพราะว่ามีแบบ
จริงครับผม
กิจกรรมแบบศิลปินที่น่าสนใจเยอะมากปีนี้ครับ
ปีนี้รู้สึกไงบ้างเพราะว่าได้ข่าวว่าเราต้องเป็นผู้แสดงด้วยแล้วก็ผู้ชมด้วยแล้วก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆเตรียมตัวครับผมเตรียมตัวกันอยู่พอสมควรแล้วก็พอรู้ line up ศิลปินแล้วก็เราก็เลยแบบว่าอยากจะ คิดโชว์ให้แบบมีความแตกต่างแตกต่างเพื่อให้แบบเพิ่มสีสันมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
คิดว่ามันไม่ยากไปสำหรับเราเนาะ
ยากไหมแม่
ก็ challenge อยู่นะ คิดว่าไง
ก็เป็นเทศกาลนะครับก็อยากจะให้ enjoy
อ่า
เนาะ
คิดว่าห้ามพลาดอะไรเลยสำหรับวันงานสำหรับเซตเรา
อ๋อเซตเราเซตเรา
อะไรที่ห้ามพลาดห้ามกับพริบตาเลยอ่ะ
ห้ามกระพริบตาเหรอครับ
จะมีโชว์แบบพ่นไฟไหมหรือว่าแบบแบบ
อ่
อาจจะ
ไหน
า
เป็นควงกระบอง
ควงกระบอง
โหนผ้า
เออ
อ่า
หรือว่า pole
ซึ่ง ซึ่ง
อ่
dance
เฮ้ย
า
ไม่มี
ซึ่งไม่มีอ่ะ
ซึ่ง
ไม่
พูดพูด
ไม่มี
ซึ่งพูด
เฉย
เออเอาสิ่งที่มีดีกว่า
ไปพูดเฉย
ๆพูดไปสิ่งที่มีน่าจะเป็นเพลงแบบว่าเพลงพิเศษที่เราเอาไปโชว์ครับผม
เพลงพิเศษครับผม ใช
ๆใช่ใช่
่
แสดงว่าเราเตรียมขั้นตอนการเซอร์ไพรส์เต็มที่
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เรียบร้อยเต็มที่หมดแล้วครับ
เต็มที่มาก
สนุกแน่นอน
คิดว่าถ้ามาปีใหม่ที่นี่ร่วมกับพวกเราก็คือได้รับโชคความโชคดีเตรียมเตรียมในต้นปีหน้า
หนึ่งอิ่มเอม
เอ่อ อ่
เออ
สอง
า
สอง
พลังบวก
เออ
สามยังไง
สามคือได้ความตะการตาตื่นตาตื่น
อ่า
ๆสี
ใจ
เออ
มีสี่ไหม
่
มีพลังชีวิตต่อใน
อ่
อ่
การใช้ปีหน้า
าอ่
า
ครับผม
เออ
ไม่พูดห้า
า
ห้าล่ะห้า
แล้วกันแต่คิดไม่ออก
มีห้าไหมมีแฟนไหมคนสำหรับคนที่คนโสดมาในงานเนี่ย
เฮ้ยอ่ายังไง
คนโสดก็มาได้
ครับผมมาเจอมาเจอที่นี่
เออ
เพื่อใช่เผื่อมาเจอเนื้อคู่ที่
ไงครับ มาเจอที่นี่
เนอะ
นี่
เออเออ
เนอะ
สำหรับคนมีแฟนก็พามาได
อ่
้
เออ
ใช่ครับผม
า
เผื่อมาเลิกที่นี่
อบอุ่นมาก ไม่
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เลิกเหรอไม่เลิก
ไม่ใช่ครับ
ไม่เลิกดีกว่า
อย่าพึ่งเลยดีกว่าฮะ
เออ
เรามีความสุขด้วยกัน
ถ้าถ้าเราเออ
เออ
มีความสุขไปก่อน
เราอาจจะมีความสุขด้วยกันไปก่อน
มีความสุขด้วยกัน
หลังเขาดาวค่อยว่ากัน
อย่าเลิกอย่าอย่าหลังเราก็อย่าเลิกเลยรักกันไปนาน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องครับไม่เลิกครับไม่เลิกครับ
อ่าใช่
มีแต่สิ่งดีๆเนาะ
แล้วปีนี้พวกเราโอเคใช่ไหมว่าเราต้องมาทำงานไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงๆโอเคมากครับ
โอเคครับ
เหมือนแบบว่าการที่เรามาทำงานนะตรงนี้ก็คือเหมือนได้ใช้เวลากับทุกคนแล้ว
ใช
ใช่ค่รับ มีความสุข
ส่วน part part ต่างๆ แล้วเดี๋ยวพวกหนูแบบจัดการเองเลย
เออ
มันจะมีช่องว่างนิดหน่อยๆเดี๋ยวหนูไปแทรกให้ได้
เดี๋ยวเราขมวดได้
ได้ขมวดได้
ขมวดได้เลย
เอออยากให้แต่ละคนเชิญชวนมาเที่ยวที่นี่หน่อยเขาดาวปีใหม่
อ่า
จัดเลยแมดดอก
พี่เริ่มก่อนเลย
อ่า
ขายของเลยนะขายของเลยนะ
เดี๋ยว translate ให้ไงเดี๋ยว translate ให้
อ่าโอเคครับ
เพราะเขาจะเขาจะพูดอังกฤษไงอ่า
ครับก็ฝากงานเขาดาวของ centralworld ด้วยนะครับ ก็ปีนี้คืออลังการแล้วก็จัดใหญ่จัดเต็มกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงหรือว่า line up ศิลปินเนี่ยมั่นใจว่าทุกคนจะได้รับความสนุกความมันกลับไปแน่นอนพร้อมถึงความปลอดภัยที่ควบคู่ไปด้วยแน่นอนครับผมสบายใจได้เลยครับ
ถูก มีพลุด้วยมีพลุพลุเออ
มีพลุด้วย
เออ
ที่เด็ดคือพลุเลย
เออรอดูรอดู
มาดูพลุได้นะครับทุกคนตะการตามาก
ใช่
อ่ะเธอ
เออ
ครับก็เราก็มีพี่ๆศิลปินมากมายนะครับบอกเลยว่าตัวท็อปแน่นอนนะมีแต่บอกว่าน่าสนใจดูแล้วแล้วเนี่ยผมคือผมอยากมาดูแทนเลยอะแต่ว่ามันน่าสนุกมากนะครับมีเพื่อนเราก็มา
ต้นมา
บัสก็มานะครับอย่า ลืมไปดูบัสด้วยใช่แล้วก็อย่าลืมดู
Bus Because of You I Shine ฝากด้วยนะครับ
DICE นะวันที่สามสิบนะครับ DICE ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับ
แล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วยครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ Yep, um, this year's countdown will be very impressive for sure, as it is every year, and it increases every year too. So I wish you guys would come here and enjoy and have a great time with us, because there'll be fireworks, there'll be so much stuff, many artists, and
Yeah.
it'll be nice to have a fun time with us.
อ่ะถ้าสมมติเขาดาวกับเราเสร็จปุ๊บข้ามคืนเขาดาวไปปีหน้าต้นปีหน้ามีผลงานอะไรอัปเดตไหมครับ
ปีหน้าเหรอครับ จริงๆ หนูไม่ค่อยทราบเลยปีหน้าหมายถึงว่าเราจะยัง
<laughs> เหมือนจะไม่ค่อยรู้ plan อะไร
ไม่ค่อยรู้ plan
แสดงว่าปีหน้าคิวเต็มแล้วติดต่องานไม่ได้ละ
อ๋อ
ได้ติดต่อได้ครับ
ได้ครับติดต่อได้อยู่ติดต่อ
ได้ได้อยู่เหรอครับได้อยู่เหรอครับ
อ๋อยังได้อยู่
ได้อยู่อ่า
พวกหนูชอบทำงาน
พร้อมตลอดครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงานในกรุงเทพงานในต่างจังหวัดรับ
ขยัน อ่
ครับ
หมดนะครับ
า
ต่างประเทศมีไหม
จะเล็กจะน้อยได้ต่างประเทศยิ่งได้เลย
ได้ได้
อ่
ครับเปิดรับโอกาสให
ได้หมดได้หมด
า
ม่ๆเข้ามา
เออคิวยังว่างเนาะ
คิวว่างมากครับ
ได้ครับได้ครับ
เออ
ปีหน้าว่างครับ
เออ
พูดมาก่อน
พอได้อยู่
แต่ว่าพอได้ครับแต่ว่าแทรกให้ได้
อ่า สุดท้ายอยากให้อวยพรแฟนๆหนะครับปีใหม่ล่วงหน้าค่ะเดี๋ยวไม่ต้องอวยพรมากเดี๋ยวอวยพรในงานแต่วันนี้
อ่
อ๋อ
อวยพรไปก่อน
า
อ่าอ่า
ไปน้ำจิ้มไปน้ำจิ้ม
prelim prelim
สวัสดีปีครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยน้อยเกินไหมน้อยเกินไหม
เอาไปพอไปพอเอาไปพอนิดนึงอ่าอ่า
อ๋ออวยพร ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ
ไม่ลืมไปว่ามันงานต้องมาอีกอ่ะ
ทุกคนก็ มีความสุขกันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าใช้ชีวิต เอ่อพิเศษพิเศษกับใครนะครับ
ครับ
ก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีในวันปีใหม่นะครับ
ครับมีภาษาอังกฤษไหมภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Um, I wish you guys happy new year. I hope you have good luck, have great time with your family, your friends, your loved ones, and I hope you all stay healthy.
yeah
อ่าอ่ะคำถามจากทางบ้านทางบ้าน
อ๋อมีทางบ้านด้วยนะมีทางบ้านด้วยนะ
คำถามจากทางบ้าน
คำถามจากทางบ้าน
อ่า
โอเค
ซีซั่นห้านะ
ครับก็อ่ะคุณสิคุณคุณลองพูด
ซึ่งร้อยล้านแล้วตอนนี้
ร้อยโอ้โห
เป็น dislike หรือเปล่าคะหรือว่าไลค์หรือว่ายังไง
สาธุ เออ
สาธุนะครับ
แล้วผมก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ DICE ครับซิงเกิลห้านะครับผู้ไม่ฟังขับไปฟังไปก็เป็นเพลงช้าเพลงแรกเลยของ DICE ครับเป็นเพลงช้าที่เต้นไม่เยอะแล้วกันเนอะมันเรามีช้าแต่อันนั้นเต้นเยอะมากนะฮะแต่อันนี้คือฟังสบายๆนะ
ครับผม
ฟังได้ทุกวันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อกหักหรืออะไรก็ถ้าฟังเพลงนี้ก็มาแชร์ๆกันได้นะครับเออ้อ่า
ไม่ต้องหักก็ฟังได ฟังได้ที่ไหนแมท
ได้
ฟังได้ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็สำหรับ เอ็ม วี ก็สามารถดูได้ทาง YouTube Tada Labels นะครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคร
ขมวดปมให้พัร้อม
บ
ครับผมขมวด
เลย
เออ
มาก
เขินครับผม <laughs> พี่เจนก็นะ
ซึ่งเรา ไม่ชินเนาะ
ไม่ชินอ่ะก็
ไม่ชิน
<laughs> ก็มีนางเอกเป็นพี่เจนเย่นะครับก็พี่เจนเย่ก็รับบทเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะผู้ช่วยเป็นคุณหมอใน เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยก็เจก็เป็นผู้ช่วยเขาอะไรเงี้ยก็ทำงานกับพี่เจนเย่ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับพี่เจนก็คือเขาเก่งมากๆอะไรเงี้ยเราเลยแบบว่าทำงานกันได้แบบคล่องมากๆก็ต้องขอบคุณพี่เจนเย่ที่แบบตอบรับการมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการชวน
Yeah.
การร่วมงาน
มาเล่น เอ็ม วีใช่การร่วมงานใช่ครับก็ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะเดบิวต์ว่าแปดปีแล้วเนอะแฟนเออแปดเดือน
แปดเดือนนะ
แปดปี
ด
หีนูหมดสัญญาแล้วนะคะแปดปี
เออ
หนูไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน
พี่ยงจองพี่ยงจองแปดปีแปดเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างแฟนคลับแบบว่าใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าเป็นไงแฟนคลับเราโตขึ้นเรื่อยๆรู้สึกไง
ครับผม โตขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ แบบว่าจากวันแรก ก่อนวันแรกอีกครับ แบบว่ามันเห็นได้ชัดว่ามันมี prize เนาะอยู่ด้วยกันกับเราเรื่อยๆ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมา ก็อยากจะขอบคุณนะครับที่อยู่กับเรามานานขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
เย้
ครับจริงๆก็อยากจะแบบคอยตกคนใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็คือเราก็ยังอยากจะให้ครอบครัว
ใช่
Price ของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นครับ
ใหญ่ขึ้น
แล้วก็อบอุ่นมากๆจริงๆก็
ใช่
โอ้อ้อนหน่อยไหมอ้อนให้แฟนคลับ
อ่าอ่าอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ่ะ
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยส่งเข้าด้อมหน่อยเร็ว
ไปไป
มาเป็น Price กันเยอะๆนะครับ
เออ
โอเค
อ่าแล้วหายไปเรื่อง
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้รวยเลยกล้องเนี้ยปึ้งเลย เออ
บ้าตกด้วยบ้านะคะต้องการค่ะสายตาค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามกล้องหนึ่งต่อเลยจ้า